กราบสวัสดีสวีดัสชาวไทยเชื้อสายดาวอังคารทุกท่านที่กินมังคุดอยู่นอกโลก วันนี้พบกับผม XPAO Channel แก้วนี่ก็จะพาทุกคนมา เล่นเกม Coin Master กันนะครับ ก็จะพาทุกคนมาโกงสปินหรือปั๊มสปินฟรีกันนะครับ ง่ายๆได้จริง ร้อยเปอร์เซ็นต์กันนะครับ ก็อันดับแรกครับ ดูสปินผมเลยครับ เก้าร้อย ครับ เกือบพันนะครับทำง่ายๆนะครับ ทุกคน ผมจะพาทุกคนมาทำนะครับ ดูเงินผมก็รู้ครับ ว่าผมใช้สปินไปมากเท่าไหร่ถึงจะได้เงินขนาดนั้นครับ ไม่ได้เติมนะครับ ไม่ได้สายเติมครับ สายฟรีครับ ไม่ใช่สายฟรีอย่างเดียวนะครับ สายขี้โกงเลยนะครับ ก็พาทุกคนมาโกงสปินกันนะครับ หรือปั๊มสปินครับ มันพูดได้สองแบบกันนะครับ ก็ดูกันเลยครับ ถ้าใครเข้ามาดูแล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมกันด้วยครับ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งนะครับ เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆอันแรกดูครับ ผมกดสปินปั๊บใช้สปินเลยครับปั๊บนะครับ ใช้ได้จริงนะครับ ไม่ได้โม้ครับ นี่ครับ ก็ปล้นคนให้ดูกันเลยครับ นี่ครับ ก็ไม่มีการ์ดใหม่เลยครับปั๊บนะครับครับปั๊บไปอีกยักไปอีกกี่รอบดีกันเนี่ยปั๊บดูครับ โอ้โห ดูสปินครับ ไม่ลดครับพาทุกคนมาเข้าโหมดขี้โกงกันนะครับ คือโกงสปินกันนะครับปั๊บอันดับแรกครับเราเข้ามานี่ครับ แอปตัวนี้นะครับ หรือนี่ครับ แอปตัวนี้กันนะครับปั๊บเราเข้ามาเลยครับปั๊บนี่ครับยี่สิบห้าสปินครับ ของวันนี้นะ ดูวันด้วยครับปั๊บอ้าว โอ้โห โทษทีครับ ก็โกงไปแล้วครับ ก็เลยโกงไม่ได้อีกอะครับ โอ้โห มันต้องรอวันนะครับ มันโกงได้ เราเข้ามาดูอีก นี่ครับสามสิบห้าสปินนะครับ มันโกงไม่ได้นะครับ เพราะเราโกงมันไปแล้ว มันต้องรออือฮึน้าล่ะเลยกู โกงไม่ได้โธ่ครับ ปั่นไปรัวๆครับ โอ้โห ดูครับสปินครับ อย่างเยอะครับ โอ้โห อย่างเยอะ โอ้โห ดูครับ โอ้โห ดูตังค์ดีครับ โอ้โห สี่พันล้านนะครับ เยอะเกิน โอ้โห เกลือ มาโอ้โห โอ้โห ดูครับ ดูสปินเลยครับ ไม่ลดอะครับ มีแต่เพิ่มกับเพิ่มอะครับ โอ้โห งั้นเราเสี่ยงดวงกันครับ ผมมีตาที่ที่พิเศษครับ มองทะลุได้ นี่ไง น่านสี่สิบโอ้โห นี่ไง ถ้าจับไม่โดนนี่น่าลายเนี่ย จับไม่โดนนี่เสียค่ายเลย อ่า สวยจัด อืม โอ้ ตังรัวรัว อ่า แก้ว อ่า โอ้โห เกมเลย ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ บาย